สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้แดดดีนะครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงนะครับผมจะมาทดสอบนะครับแก้วเยติที่ผมสั่งมานี้นะก็คือเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งใส่นะครับให้เต็มนะครับแล้วก็จะวางตากแดดเอาไว้ตรงนี้นะครับอยากจะได้สัก8ชั่วโมงนะครับก็จะไปเก็บเอาอีกประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งใส่นะครับตอนนี้เวลาประมาณ9โมงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเงานะครับเงาของแสงพระอาทิตย์นะครับ
OHMSHOWstudio.
โอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณนะครับดูนะครับนี่ก็คือประมาณ9โมงเห็นไหม9โมงนะครับประมาณ9โมงเดี๋ยวดูจากเงานะครับเดี๋ยวดูเงานี้นะครับดูเงานี้นะครับตอนนี้เวลาประมาณ9โมงนะครับก็เงาพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้นะ ก็คือพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเนี่ย9โมงเช้านะครับดู ให้ดูเวลาอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะพระอาทิตย์อยู่ฝั่งต้นคูณของผมตรงนี้นะครับเวลาประมาณ9โมงนะครับเดี๋ยวพอตอนบ่ายพระอาทิตย์จะไปตกที่ฝั่งตรงนี้นะตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาตักน้ำแข็งใส่แก้วเยติกันนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้กันนะครับ ใส่เต็มแล้วนะครับใส่เต็มแล้ว4ใบนี้นะครับ4ใบนี้ เดี๋ยวผมจะวางสลับตรงนี้ดีกว่าเพราะอันนี้มันเป็นสีแบบล้วนอันนี้มันจะเป็นทูโทน2สีนะครับ ผมได้มา2แบบนะแล้วนี้ก็จะเป็นแบบสีล้วนแบบนี้นะครับปิดฝาเลยอันนี้ผมจะปิดฝาแบบปิดให้สนิทนะจุกยางนะครับมันจะมีเปิดได้2ที่ใช่ไหมมันจะมีตรงนี้นะครับกับตรงนี้ ที่เปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะปิดได้สนิทมากเลยนะครับแล้วก็เป็นจุกยางตรงนี้นะครับ น้ำหกน้ำอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตั้งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ตั้งทิ้งเอาไว้แบบนี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงเท่าไหร่แล้วเอ่ย9:15นะครับตอนนี้ประมาณ9:15นะครับเห็นอยู่แวบๆนะนะครับ9:15นะครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมาเทสกันนะครับผมอยากจะได้สัก8ชั่วโมงนะครับดูว่ามันจะละลายไปได้สักขนาดไหนนะครับมันจะเก็บความเย็นได้ ดีขนาดไหนนะครับกับแก้วเยติที่เราสั่งมาจากร้านนี้นะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3แล้วนะครับบ่าย 3แล้วผม ดูลาดเลาแล้วเหมือนฝนจะตกไงไม่รู้นะครับ มันเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมนี่เมฆฝน ตอนนี้พระอาทิตย์ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ ตอนเช้าที่เราดูมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้ ก็ประมาณบ่าย 3แล้วยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเมฆมันบังอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีแดดกลัวฝนมันจะตกซะก่อนเลยมาเปิดดูสักหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ผ่านไป6ชั่วโมงนะครับผม มาลองดูกันนะครับอันแรกดูสีดำนี้ก่อนเลยนะทาดา ตอนนี้ก็ถือว่า6ชั่วโมงนะครับจำนวนน้ำกับน้ำแข็งรวมกันไปแล้วก็ลดไปเหลือประมาณครึ่งแก้วนะครับแต่ว่าน้ำแข็งยังถือว่ายังเต็มอยู่นะครับแต่คือเหลือไปครึ่งแก้วอะแต่คือแบบมองดูแล้วมันไม่ได้มันก็ละลายไปประมาณนึงอะครับแต่ว่าละลายไปไม่หมดนะครับ เหลือครึ่งแก้วเหลือครึ่งแก้วนะครับ ผมก็จะลองทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันนะนี่เหลือครึ่งแก้วหมด เหลือจำนวนเท่าๆกันเลยนะครับ เหลือจำนวนเท่าๆกันสังเกตว่าแก้วพวกนี้นะ เวลาเราจับเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกนะครับมันค่อนข้างร้อนด้วยซ้ำเพราะมันตากแดดอยู่นะเวลาที่เราจับนะครับ มันจะไม่รู้สึกถึงความเย็นเลยนะเวลาจับเนี่ยครับ แต่อย่างอันนี้จะร้อนอันนี้ร้อนกว่าเขาเลยอันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่ค่อยร้อนมันจะอุ่นๆนะคือมันตากแดดอยู่นะครับลองดูอีกสักพักนึงก่อนนะนี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ รอดูอีกสักพักนึงก่อนแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะได้สัก8ชั่วโมงนะตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามารอกันต่อแล้วกันนะแต่ก็มาเปิดให้ดูก่อนครับว่า6ชั่วโมงตอนนี้น้ำกับน้ำแข็งรวมกันไปอยู่ที่ครึ่งแก้วแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็5โมงกว่าแล้ว5โมงครึ่งแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ว่า5โมงกว่าแล้วนะครับก็ดูนะพระอาทิตย์ก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นแล้ว ดูจากเงาตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะ <laughs> ว่าเดี๋ยวมาเปิดฝาดูกันนะครับ ว่ามันจะเหลือสักแค่ไหนนะน้ำแข็งนะครับ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่นะน้ำแข็งกับละลายน้ำแข็งที่ละลายไปบ้างนะครับ เนี่ยสรุปแล้วก็คือประมาณครึ่งแก้วนะครับเหลือประมาณครึ่งแก้วนะ ประมาณตรงข้ออยู่ประมาณตรงข้อนี้พอดีนะครับแต่น้ำแข็งยังเหลือเยอะอยู่เลยนะน้ำแข็งยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย นี่นะครับ น้ำแข็งยังเหลือเยอะอยู่เลย โอ้เจ๋งอะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็8ชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำไปนะ อันนี้นะครับ นี้จะให้มาดูฝาเนี่ยนะครับ ตัวฝานี่เห็นไหมเป็นขอบยางแบบนี้นะครับเป็นขอบยาง2ชั้นนะ2 layer นะครับจะมี layer เป็นเล็กกับใหญ่นะครับปิดได้ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับเวลาปิดเข้าไปตรงนี้นะ ปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วมันจะมีจุกนี้ใส่หลอดตรงกลางตรงนี้ได้นะครับจุกกันน้ำนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้มาเนี่ยแก๊กนะครับก็จะเป็นตรงนี้ส่งตรงนี้จะเป็นจุกยางแบบนี้นะครับ เราปิดปุ๊บให้มันดังแกลกนะครับ เข้าไปนะครับตรงนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะในการเลือกซื้อนะครับอย่างถ้าเป็นแบบสีพื้นแบบนี้มันจะเป็นสีแบบทั้งหมดเลยเห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเป็นสีพื้นแบบนี้นะครับคือมันก็สวยแล้วแต่คนชอบนะบางอันก็จะเป็นสีแดงเมทัลลิกสีทองเมทัลลิกมันจะเป็นสีแบบเงาๆอ่ะนะครับสีเงาๆนะครับ สังเกตดูนะครับแต่ว่านี่ผมจะให้ดูนะมันถลอกง่ายหน่อยนะครับที่เริ่มตรงนี้เริ่มถลอกจากที่พื้นแล้วเห็นไหมเริ่มถลอกแล้ว เริ่มถลอกแล้วนะครับมันจะถลอกง่ายเล็กหน่อยมันก็จะลอกมันลอกหมดเลยนะลอกง่ายมากครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะออกเป็นด้านๆนิดนึงนะแล้วมันก็จะเป็นแบบ layer เป็นสองเป็นเล่นเป็นด้านบนจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นสีเงินอย่างเงี้ยคือข้อดีคือมันจะไม่ถลอกไงใช่ไหมครับมันจะถลอกยากนะครับแล้วก็ในส่วนของที่มันเป็น เคลือบสีที่มันเคลือบเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างเหมือนกับมันจะหนากว่าแล้วก็ จะถลอกยากกว่านะครับ มาดูเนี่ยเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นสีแดงเนี่ยเห็นไหมนะครับ มันจะไม่ค่อยถลอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูอันสีดำอันเก่าผมที่เคยใช้อะที่มันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูอันเก่าผมนะครับอันนี้สีทอง <laughs> อันนี้สีทองเนี่ยมาให้ดูเห็นไหมมันก็เวลามันลอกมันถลอกก็ประมาณนี้ครับแต่มันยังใช้งานได้อยู่ไงมันก็ยังเย็นเนี่ยโหเย็นจัดเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยนะอันนี้หลายปีแล้วนะครับอันนี้ให้ทายได้สีอะไรนี่สีดำนะครับ อันนี้สีดำเนี่ยพอถลอกแล้วเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดขัดออกไปให้หมดเลยเนี่ยมันก็ถามว่าแต่มันยังไม่มีปัญหาเรื่องการเก็บความเย็นนะมันยังเย็นจัดอยู่เลยนะครับขนาดฝาแตกแบบนี้นะนี่แบบเก่านานมากแล้วก็ยังเย็นจัดอยู่เลยนะครับ เนี่ยถ้าเก่าแล้วเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำใช้เป็นรุ่นแบบที่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็คือผมว่ามันค่อนข้างที่จะถลอกไม่ค่อยถลอกอ่ะสีมันเป็นด้านๆอ่ะสีด้านๆมันเป็นสีเคลือบมาค่อนข้างหนาแล้วก็ด้านๆนะครับ แล้วจะให้ดูอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องฝามันนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้ที่เราฝาเนี่ยอันนี้ก็คือมีน้ำอยู่นะ แกะดูนะครับ มีน้ำครึ่งแก้วแล้วก็มีน้ำแข็งอยู่นะครับ ปิดฝานะครับ เนี่ยเวลามันหกมันอะไรมันไม่ต้องห่วงอันนี้นะครับ ดูนะ1 2 3นี่เห็นไหมมันไม่หกนะครับมันไม่หก ขนาดคว่ำขนาดนั้นยังไม่หกเลยนะครับใหม่นะครับ1 2 3อันนี้มีน้ำอยู่นะมีน้ำอยู่นะครับ ดูด้านในนะครับแกะดู โอเคเนี่ยนะครับสุดยอดไปเลยเห็นไหม ก็โอเคนะครับจบไปสำหรับรีวิวแก้วเยตินะครับแก้วเก็บความเย็นนะครับที่ผมเอามาทดสอบให้ดูวันนี้นะว่าผมเนี่ยเอามาตากแดดให้ดูเลยนะครับ8ชั่วโมงเลยนะตั้งแต่9โมงตอนนี้ถึง5โมง5โมงครึ่งแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าวันนี้มันถามว่าแดดมันก็ มีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างสลับกันไปนะช่วงนี้หน้าฝนนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็เลยอาจจะมีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างแต่ผมก็พยายามแต่ว่าคือมันก็อยู่กลางแจ้งตรงนี้แหละนะครับแดดก็วันนี้ถือว่าแดดได้ดีกว่าทุกวันนะไม่ได้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวันนะครับก็จะเริ่มมามีเมฆมีอะไรตอนช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3นิดนึงนะครับแล้วก็พอหลุดตรงนั้นไปตอนนี้ก็ฟ้าโปร่งหมดแล้วนะครับแล้วก็โอเคแล้วอะนะครับตอนนี้ก็ครบ8ชั่วโมงแล้วตามที่รีวิวให้ดูแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมว่ามันก็สุดยอดแล้วอะนะครับเก็บความเย็นได้ขนาดนี้น้ำแข็งยังไม่ละลายเลยนะเผลอๆทิ้งไว้ได้วันหนึ่งพรุ่งนี้มาเปิดดูทีผมว่าน้ำแข็งยังอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเหลือน้อยลงไปแล้วนะครับก็เก็บความเย็นได้ดีนะครับไม่ต้องใส่ที่หุ้มอะไรด้วยนะครับคือมันใช้ตัวของมันได้เลยอ่ะ จุดสังเกตอะถ้ามันเก็บความเย็นได้ดีไม่ดีเนี่ยนะครับพอเราใส่น้ำแข็งเรามาวางเนี่ยจับที่ขวดเนี่ยมันจะไม่รู้สึกถึงความเย็นเลยนะครับแล้วก็มันจะต้องไม่มีละอองน้ำไม่มีน้ำมาเกาะที่ขวดเลยนะจะไม่มีเลยนะครับผมตากแดดเนี่ยจับที่แก้วเนี่ยนะครับ ร้อนตามแสงแดดเลยนะครับค่อนข้างร้อนเลยนะครับแต่น้ำแข็งข้างในก็ไม่ละลายนะครับเพราะมันจะมีโฟมอยู่แล้วก็เป็นตัวแก้วมันเป็นโลหะเป็นสแตนเลสแล้วก็เคลือบด้วยสีที่เขาใส่สาร เก็บความเย็นอีกระดับหนึ่งนะครับมันก็เลย เก็บความเย็นได้ดีขนาดนี้นั่นเองและราคาไม่แพงด้วยนะสีพื้นแบบนี้นะครับไม่ถึง100นะครับ80-90 บาทมีนะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะครับมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมหามาให้ทั้งหมดเลยนะครับราคาถูกด้วยเมื่อก่อนผมอยากได้มานานแล้วแต่ว่า โอ้ยังยับยั้งชั่งใจอยู่นะครับบางทีบางร้านเห็น200กว่าอะไรมันก็อยู่ที่ลายนะครับอยู่ที่ลายแต่ว่าถ้าเป็นสีพื้นแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเล่นเป็นแบบนี้มองจำภาพไว้นะครับยิ่งเป็นสีสีเขามีเยอะมากเป็นสีพาสเทลสีอ่อนสีเข้มนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับมีหลายหลายแอปเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ